ส่วนเรื่องนี้ครับเป็นประจำธรรมเนียมทุกปีส่งท้ายปลายปีกันซะหน่อยนะครับสมาคมนักข่าวบันเทิง
อืม
ก็มีมติหลังจากประชุมกันนะจ๊ะประกาศ10ฉายาดารา ซึ่ง จะมีซูเปอร์สตาร์คนไหนเป็นข่าว Talk of the Town ในรอบปีที่ผ่านมาบ้าง10ฉายาของดาราในวงการประจำปีนี้
อ่ะไล่เรียงทีละคนไล่กันมาอ่ะสลับกันอ่ะอ่านเริ่มก่อน
คนแรกนะจ๊ะ ลิซ่าแบล็คพิงค์
อืม
ฉายาคือ เทพธิดาลูกชิ้นยืนกิน300ล้านวิว
เนี่ย
อันนี้ก็ไม่คล้องจองอะไรเลย
คือไม่คล้องจองหรอกแต่แค่คือเอาสิ่งที่เธอทำได้อ่ะมาพูด
ค่ะ
ก็เอาทุกอย่างมาติดกัน
เพราะว่าเธอทำลายสถิติเคป๊อปด้วยเพลงลาลิซ่าเนี่ยนะคะ
นะฮะ ของโปรดคือลูกชิ้นยืนกินน้ำจิ้มรสเด็ดหลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์เพียงแค่ข้ามคืนลูกชิ้นยืนกินก็ขายดิบขายดีกลายเป็นสัญลักษณ์ของบุรีรัมย์เลยเอามารวมกันเป็นเทพธิดาลูกชิ้นยืนกิน300ล้านวิว
มา เวียเบลล่านะคะคู่ที่สองเนี่ยเวียเบลล่าฉายาปิดตำนานคู่รักข้ามช่องนั่นเองค่ะเนื่องจากคู่รักคู่นี้นะคะอยู่กันคนละช่องแล้วก็เป็นที่ฮือฮากันมากเพราะสมัยก่อนเขาไม่ค่อยรักข้ามช่องกันสักเท่าไหร่นะคะแล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยคบกันมาเนี่ยนะคะ9ปีจะครบ10ปีอยู่แล้วแต่ทั้งคู่ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์นะคะให้กลายเป็นแค่พี่น้องแต่ที่หลายคนเซอร์ไพรส์นะคะคือคุณเวียออกมาพูดว่าตอนนี้ move on เพราะมีคนคุยใหม่แล้วค่ะ
อ่ะคนที่ 3ครับ
อ่ะ 3ค่ะเชิญ
คุณหนุ่มกรรชัย ฉายาหนุ่มโหนกัดเสียว ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปที่หนูด้วยก็ไม่รู้นะ
เขาอธิบาย
ก็เราสลับกันไง
เขาบอกว่า ความที่พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเป็นคนที่พูดตรงตรงไปตรงมาผิดก็ว่าผิด อาจจะมีจิกกัดมั่งแล้วก็ช่วยแบบประนีประนอมทั้งสองฝ่ายซึ่งมีแขกรับเชิญที่ออกรายการเนี่ย เป็นเหตุให้เสียวโดย แขกรับเชิญบางคนเนี่ยก็คือเหมือนแบบ
ใช้คำไม่สุภาพอ่ะ
ใช้คำไม่สุภาพได้วลีเด็ดว่าป้าพูดได้ไหม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาใครถามในรายการสดแล้วถามว่าพูดได้ไหมเนี่ย
พี่หนุ่มไม่ให้พูด
ขอให้คิดให้ดีๆนะฮะว่าคำต่อไปคืออะไรนะ
พิจารณาก่อน
อ่ะ
ครับอ่ะ
ต่อไปค่ะ
คนที่4ครับคุณใหม่ดาวิกาฉายาคือวันทองครองใจ
นี
ก็แน่นอนละครวันทองนะฮะก็ส่งผลให้ใหม่ดาวิกาก็ครองใจคนทั้งประเทศยอด
่
IG ถล่มทลายแค่นี้เองไม่มีอะไร
ไม่คือยอดวิวของละครด้วยนะคะรวมถึงเพลงประกอบละครด้วย
ก็ดังแหละเป็นละครแห่ง
คือดังไปหมดเลย
ค่ะ
ปีหนึ่งในเรื่อง
แล้วก็หลังๆเนี่ยเนื่องจากว่าทำไมเรื่องนี้ได้รับความสนใจเนื่องจากว่าที่ผ่านมาคนสนใจดูจาก Netflix ดูจาก YouTube ดูจากอะไรและไม่ดูวัน on air จริง ไม่ได้ดูทีวีแต่ใหม่ดาวิกาทำสถิติใหม่ ให้คนกลับมาดูหน้าจอทีวีสดสดตรงนั้น
อืม
นะเขาก็เลยได้ฉายาตรงนี้ไปนั่นเองนะคะ
วันทองครองใจครับ
ค่ะคนที่ 5 ค่ะ
อ่ะคนที่ 5 จากคนที่5
คุณแต้วณฐพรเตมีรักกับฉายาเจ้าแม่กักตัวแต่ไม่กักหัวใจ นะคะ
เพราะว่านางเป็นกลุ่มเสี่ยงตลอดเวลา
โอ้โหกักกี่รอบก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนี่ย
เยอะมากเนาะ
ใช่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงตลอดเลยนะคะแล้วก็กักตัวตลอดแต่แต้วก็รอดตลอดนะคะพร้อมเผยความรักครั้งใหม่ในช่วงโควิดเลยได้ฉายาเจ้าแม่กักตัวแต่ไม่กักหัวใจนะจ๊ะ
จ้าอ่ะคนที่6จ้า
คุณจักรจันทร์ค่ะอาคัมศิริค่ะฉายาเจ้าสาวมือปราบ
อืม
ซึ่งตกเป็นข่าวใหญ่โตนะคะกับอดีตผู้จัดการนะคะที่เคยร่วมงานกันมามากกว่า15ปีที่ทำให้ตัวเองและครอบครัวแฟนเนี่ยเสียหายนะคะจนเกิดเรื่องราวฟ้องมีคดีความนะคะลามไปถึงเพื่อนรักซึ่งคดีเนี่ยก็อยู่ในชั้นศาลนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยพี่จักรจันทร์เนี่ยก็ได้เข้าประตูวิวาห์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมนะมาคนที่7ครับมาเป็นคู่เหมือนกันนะจ๊ะก็คือโบแล้วก็อาเล็กนั่นเองนะครับฉายาก็คือมนรักบางกระเจ้าครับทั้งคู่ก็ควงคู่กันไปบางกระเจ้านะไปถ่ายรายการ YouTube ของอเล็กนะฮะลุยบางกระเจ้ากับไอ้เต้าโบ <laughs> อย่างหวานชื่นก็เป็นกระแสคู่รักแล้วก็มีคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายแล้วก็ล่าสุดนี้หลุดเรียกว่าแฟนกันแล้วเพราะ
อุ๊ย
นี
ฉะนั้นไม่ต้องถามแล้วว่าใช่ไม่ใช่เนาะ
่ นะคะแล้วก็มาถึงคุณแพทณปภาค่ะฉายาแม่นางสับขาหลอกนะคะคือเรียกเอาว่าเป็นแฟนๆเนี่ยงงกันทั้งประเทศเลยนะคะหลังจากที่ประกาศเลิกลาแฟนหนุ่มรุ่นน้องจนกระทั่งมาเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กนะคะกับคุณนักร้องหนุ่มคุณปออนบนั่นเองนะคะแต่เรื่องราวกลับตาลปัตรค่ะมาเปิดตัวกับหนุ่มคนใหม่เป็นนายตำรวจก็คือคุณนายณภัทรตำรวจหนุ่มจนตอนนี้เรียกว่าเป็นแฟนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ใช่น้องนายณภัทรนะ
ไม่ใช่ลูกแม่หมู
เขาชื่อเขาเรียกว่านายเข้าใจป่ะมิสเตอร์ณภัทรนะครับอ่ะคนที่9จากคนที่9
ค่ะ
คุณ
โอ้หนูนี่เลยคนแซ่บๆนะ
ใช่ไหมคุณดิวอริสราฉายาคู่รักพลุแตกผิดเวลาหมากระเจิง
<laughs> อุ๊ยตายขอโทษที่หัวเราะไป
ประเด็นคือเป็นดราม่าก็คือสาวดิวนะคะถูกแฟนหนุ่มนะคะเซอร์ไพรส์วันเกิดค่ะโดยการจุดพลุฉลองแต่ว่าบริเวณที่ริมน้ำนะคะโรงแรมแถวจังหวัด
อยุธยา
อยุธยาทำให้ชาวบ้านระแวกแถวนั้นเนี่ยตกใจเสียงพลุนะคะแล้วก็ ทำให้เป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์มากมาย
ตอนนั้นก็เป็นดราม่าหนักมากนะฮะแล้วก็ถูกพูดง่ายก็ถูกด่าถูกวิจารณ์แต่สุดท้ายคุณดิวก็ไปขอโทษเยอะแยะมากมายก็เลยกลายเป็นนี่แหละคู่รักพลุแตกผิดเวลามากระเจิงนะจ๊ะแล้วก็คู่ที่10ครับโอ้โหอันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นดราม่าความรักรากยาวของทั้งคู่เลยครูไพบูลย์แสงเดือนและคุณเอมิรานะครับฉายาคือ
ศึกจวดจ๊าดฟาดไม่ยั้ง
อะไรคือจวดจาดอ่ะ
จวดจ๊าดมันเป็นความแบบ
มันแบบปูดปาร์ตอะไรเงี้ยหรอ
ภาษา ภาษาอีสานนิดนึงเนี่ยมันแบบว่าจวดจ๊าดปุ๊ดปาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มันดูแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อเหรอ
เรียกว่าเป็นประเด็นมหากาพย์เลยนะคะจากที่นักร้องสาวกระต่ายพรรณิกาเนี่ยออกมายอมรับว่าตั้งท้องกับครูไพบูลย์แสงเดือนนะคะกับเจ้าเขาเรียกว่าค่ายเพลง
อ๋อเจ้าของค่ายเพลงชื่อจวดจาดโอเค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 ชื่อค่ายเพลงเขาโอเค
จวดจ๊าดไง นะคะทำให้อดีตแฟนสาวอดีตภรรยาสาวคุณเอมิราไม่พอใจ ออกรายการแล้วก็พูดพาดพิงถึงอดีตสามี
อดูดเลย
ฟ้องครูไพบูลย์จนครูไพบูลย์เนี่ยฟ้องหมิ่นประมาท1 ล้านบาท นะ
อืม
แต่ปรากฏว่าคุณเอ๋ก็เลยฟ้องกลับข้อหาคือพรากผู้เยาว์และ
ใช่
ขอแบ่งทรัพย์สมบัติอีก20 ล้านเรื่องยังไม่จบจ้ะตอนนี้ยังคงคาราคาซังกันอยู่ในชั้นศาลแต่ก็ถือว่าเป็น3คนอลเวงที่ซัดกันหนักอยู่
แถมอีกหนึ่งคน
ค่ะ
อันภูวนาถ
อะไรวะ
อะไรคะ
อะไรวะเลย
อะไรวะ ตกใจเลยมาจากไหน
ออกรายการเลยวะ
ฉันไม่คิดว่าเธอจะมาแถมฉันไง
อ้าวฉันอุตส่าห์จะตั้งฉายาให้เธอเขาบ้าง
ไม่เอาฉันไม่อยากได้ยินเลยฉันกลัว
ฉายาอะไรคะ
พ่อลูกสองไลฟ์ไม่ยั้งคลั่งงานไม่เลิกนี่ ได้ไหม
แหม อย่างน้อยฉันก็กินข้าวครบ3 มื้อ
ก็ฉัน
ไม่เหมือนเธอหรอกทำแต่งาน
ก็เพราะวันนี้แล้วแหละ
นะ
แซะให้ซีดแซะให้ซีดแซะให้แซะให้แซะให้ซีดแซะให้